สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูด นะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบ นะคะทุกคนค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 7 ก่อนนะคะ ทุกคนใจจะบอกทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ 7 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ 9 และ 6 มา 0 5 5 0 0 หลุดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 ก็หลุดนะคะ เอา หลุดเบิร์ดพี่น้อง ทีนี้นะคะ เรามาต่อวันที่ 10 ทีนี้ใจจะบอกนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติว่าลาวพัฒนานะคะ ทุกคนมันหลุดหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนใจก็ใจไม่ดีนะคะ FC ก็บอกว่าให้เข้าด้วย ใจก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ใจเป็นได้แค่แนวทางนะคะ ทุกคนเวลาเข้ามันก็เข้า เวลาหลุดมันก็หลุด นะคะ ถ้าสมมติว่าวันที่ 10นะคะ หลุด นะพี่น้องเนอะ ถ้าสมมติว่าวันที่ 10มันหลุดนะคะ ใจจะไม่ทำลาวพัฒนาอีกเลย นะคะ ทุกคนใจจะไม่ทำอีกนะคะ ทุกคนวันที่ 10ถ้าหลุด ก็คือเลิกทำเลยนะคะ ถ้าเข้าทำต่อให้ นะคะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ วันหลัง FC บ่ต้องถามหาได้พี่น้อง ถ้าสมมติว่าวันที่ 10หลุดใจหยุดนะคะ ทุกคน ง่ายๆนะคะ ทุกคน เป็นผลดีของ FC ด้วยแอดมินด้วยนะคะ ทุกท่านจะ สบายใจกันทั้งสองฝ่าย นะคะสำหรับวันที่ 10นะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่8และ5นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ทุกท่านไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าชอบตัวเด่น 8 ค่ะ 80 85 82 87 5 ค่ะ 50 57 52 51 คู่ตัวเด่นวันนี้ 8558 คู่ที่ชอบ 1 คู่ 8778 นะคะทุกคน ฟังอีกทีนะคะ ถ้าสมมติว่าวันที่10หลุดนะคะ เจจะหยุดทำลาวพัฒนาอีกเลย ไม่ทำอีกเลยนะคะ ทุกคนทำแต่หุ้นอย่างเดียวนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 2 และ 7 เบิ้ลประจำวัน 2 2 และ 7 7 นะคะ เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่าน เด่นรอบเช้า 8 กับ 5 เด่นประจำวัน 2 และ 7 เป็น 8 2 2 8 8 7 7 8 ติดคู่ที่ชอบ 8 7 นะคะ 5 ค่ะ 5 2 2 5 5 7 7 5 ส่วน 8 0 0 8 5 0 0 5 5 1 1 5 หากความน่าจะเป็นวางไว้ให้ชอบก็ตามได้ไม่ชอบให้ผ่านนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้ ถ้าวันนี้เข้าก็จะได้อยู่ต่อกันยาวๆ ถ้าวันนี้หลุดก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ใจจะลงลาวพัฒนานะคะทุกคนสำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ